จากเดิมด้านซ้ายเป็นถาดเดิมนะคะที่มีการโพสต์และร้องเรียนกันเป็นภาพของเมนูอาหารโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบเอ็ด ที่อำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอนนำมาเปรียบเทียบค่ะก่อนคุณผู้ชมเห็นไหมข้าวไข่หนึ่งฟองน้ำพริกหนึ่ง หนึ่งห่อดีกว่าและหลังค่ะก็จะมีผัดผักมีเมนูอื่นๆนะคะทำให้เห็นเลยว่ามีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนหลังจากนักเรียนได้โพสต์ลงโซเชียลไปผู้อำนวยการก็ยังไปแจ้งความเด็กนักเรียน ยี่สิบ คนกลายเป็นเราเห็นภาพของนักเรียนเนี่ยต้องเข้าไปประท้วงแล้วก็ไล่ผู้อำนวยการโรงเรียนหลังจากตำรวจปปทไปตรวจสอบไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์นักเรียนก็ถ่ายรูปเมนูใหม่ส่งมาค่ะเป็นแบบนี้เต็มถาดในทุกๆหลุมนะคะแตกต่างจากเดิมเป็นอย่างมากมีสารอาหารครบถ้วนทั้งผักเนื้อสัตว์เต็มๆขณะที่คำสั่งย้ายผู้อำนวยการโรงเรียนตอนนี้ออกจากพื้นที่แล้วนะคะสำหรับโรงเรียนแห่งนี้ไม่ได้ขึ้นกับ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจังหวัดแต่ว่าก่อนหน้านี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนนี้มีนักเรียนกว่า เจ็ดร้อย คนค่ะปัจจุบันพบว่ามีนักเรียนทยอยลาออกไปเยอะเยอะถึงกว่า สองร้อย คนทีเดียวค่ะ